สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Bjabet สล็อตกันเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมบีเองเช่นเคยนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจไว้ด้วยนะครับผม อย่างที่พี่บอกว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามนะครับผมถ้าใครเล่นตามแล้วเสียก็อย่ามาโทษบีนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมใหม่ของค่าย PG นะงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมโอ้โหนะครับผมไปเลยครับ ฝากกลุ่มเทเลแกรมไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้สมาชิกก็ 6,000 กว่าคนแล้วนะครับผมสำหรับสายหาทุนนะสายเล่นกิจกรรมนะครับผมมีอะไรให้เล่นเยอะแน่นอนครับผม สวยงามครับสวยงามครับตอนนี้ครับผู้คนกำลังคึกคืนนะครับผมชื่นชอบก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามและเป็นกำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับผมมาครับวันนี้มาทุน 4,000 นะครับผม 4,000 นะ สำหรับเกมใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็กระแสค่อนข้างมาอยู่นะสำหรับเกมใหม่นะ ก็คือมาเงี้ย 4-5,000 เงี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้องไปแตะเบ็ดร้อยนะครับผมคือสไตล์บีต้องงี้แน่นอนครับ ไปเลยครับ10 รอบนะครับ 1,000 บาทนะดูเชิงไปก่อนนะครับผม ยังไงครับสำหรับเกมใหม่นะครับผม ก็คือมีทุนแล้วต้องรีบดันนะครับผมก็คือมันเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าจังหวะ big win ตอนไหนไงแต่ถ้าเรา ทุนเยอะไปก่อนก็โอเคครับ มาไหม โบ ยังไม่มาได้ลุ้นอยู่ครับกับข้าวไงกับข้าวจานแรกมาผัดอะไรผัดถั่วงอกเหรอผัดถั่วงอกมาอยู่ครับได้ตังค์อยู่ครับ330 บาทนะ scatter ว่าไงครับ scatter โอ้โห scatter มาครับ bet ร้อยเอาเรื่องอยู่ครับโอ้โหสำหรับเกมนี้นะครับผม10 หมุนฟรีสำหรับงานเลี้ยงของราชินีนะครับผม ไปครับเจช่องแรกมาไหม โอ้เจช่องแรกไม่มานะครับผม ยังไงครับเนี่ย80นะครับ สวยงามครับผม ไม่ค่อยมีอะไรนะ เกมนี้สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมตามสูตรนะ คูณ5ครับผมโบ๊ะเข้าไป คูณ6ไปแล้วนะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้บีด้วยนะครับผม ผมพูดคุยอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผมเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้ก่อนนะครับผม กิจกรรมเครดิตฟรี wallet นะครับผมแจกสุ่มแจกกระจุยกระจายแน่นอนนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมใครที่สนใจอยากเล่นค่ายเดียวกับบีที่เดียวกับบีก็คอมเมนต์ปักหมุดมาเลยนะครับผมโปรโมชั่นกิจกรรมมากมายแน่นอนครับผม user ก็เอามาเล่นกิจกรรมในกลุ่มได้ต่อนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Bjabet สล็อตนะครับผม ไปครับยาวๆครับวันนี้คุณมา 4,000 นะตอนนี้กำไรมาแล้ว 2,000 นะครับผม เกมใหม่นะครับผมเรื่อยๆนะ เนิบๆนะครับผมจังหวะเกมนะครับผม บีก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คืออ่านจังหวะเกมนะเกมบางเกมมันจังหวะเร็วจังหวะช้าก็ลองดูนะผม combo มาเรื่อยๆครับ A มาสวยงามครับเป็น Y สี่แถวอย่างนี้ ดูครับ บักเข้าไปได้โอ้โห21,000ไปเรื่อยๆครับโห Q ช่องแรกมาไหม Q ช่องแรกไม่มานะโอ้โห34,000นะครับผมโอ้เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับโอ้ย งานเลี้ยงของราชินีนะครับผม โค้ดลับนะครับผมเจ้าหญิงสวยจุงนะครับผม เจ้าหญิงสวยจุงนะครับผมโค้ดลับสามารถนำไปเล่นกิจกรรมในกลุ่มได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยพูดจากันได้นะ กิจกรรมเรามีให้เล่นทุกวันนะครับผมโอ้โห bet หนักเหมือนกันนะในเกมเนี้ย 2,000 เลยอะ แต่เราไปเซิร์ฟก่อนสัก500มา500นะครับผม10รอบนะ มาดีอยู่นะครับผมก็คือมาดีก็ไปต่อนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีด้วยนะครับผมบีจะได้มีกำลังเอ้าจะเข้าแบบ เฮ้ยโอ้โหเข้าซ้ำครับ bet 500นะ โอ้โหเกมใหม่ครับมีบั๊กหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะมีบั๊กนะครับผมน่าจะมีแต่ดวงนี่ครับที่ดีมากโอ้โห สุดยอดจริงครับ Bjabet สล็อตนะครับผม ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกลุ่มเทเลแกรมนะครับผม เข้ามาพูดคุยพูดจากันได้นะครับผมตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นมากมายนะครับผมลองดูนะลองดูนะครับ สำหรับกลุ่มเทเลแกรม Bjabet นะครับผมแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผม พูดคุยได้นะครับผม แต่ขออย่างเดียวนะครับผมอย่าเข้ามาโยนลิงก์นะครับผมถ้าเข้ามาโยนลิงก์โดนแบนแน่นอนนะครับผม โอ้โหจานข้าวมา ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจบีด้วยนะครับผมบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงครับโอ้มา bet 500นะครับผมเอาเรื่องนะ สำหรับเกมใหม่นะครับผม ดนตรีแบบเนิบๆนะครับผมสมัยแบบยุคแบบ จีนสมัยเก่าโหสวยงามครับเปลี่ยนเป็นวาย2แถวนะครับผมคิวช่องแรกมาไหม ไม่ได้คิวนะแต่ได้ข้าวอยู่ สวยงามครับเรื่อยๆครับ คิวช่องแรกว่าไงโอ้โหสวยงามครับเต็มแผงนี้คูณ11ครับ 59,000 ครับ โอ้โหเอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ ยังไงครับเนี่ย 130,000นะผมเอาเรื่องเหมือนกันครับผม ไปครับโอ้โห bet 500นะสำหรับเกมใหม่นะผมลองดูนะมีทุนแล้วรีบดันนะครับผม อย่างที่บีบอกนะสังเกต100รอบต้องเข้า big win ให้เราอย่างน้อย1รอบนะครับผม ถ้ามันกินเราไปเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันกินไปแล้วเราก็ปรับ bet สวนเข้าไปนะครับผมมันถึงจะได้นะครับผมบวกนะ ก็คือมีทุนก็รีบดันนั่นแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าจังหวะ big win ตอนไหนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ มาเอาเรื่องเหมือนกันครับผม ได้มาอีก 120,000นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอ้โหแกกับข้าวมาอีก 18,000 นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องนะ bet 500นะ โอ้โหสวยงามครับ big win นะครับดอกนี้โอ้โห เดี๋ยวหมด10ทีเนี้ยบีว่าบีพอดีกว่านะครับผม ลองดูก่อนนะครับว่ามันจะมาอีกหรือเปล่านะอีก6หมุน5หมุนเนี่ยครับผม ได้แล้วก็อย่าไปฝืนนะครับผม ได้แล้วควรเลิกนะครับผมแนะนำ10 ถึง 15 นาทีเท่านั้นนะ ถ้าเสียเกินกว่านี้ก็ ควรเลิกนะครับผมโอเคครับ รอบนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมโค้ดลับนะครับผมโค้ดลับพูดไปแล้วนะผมครับผมโค้ดลับสามารถนำไปทำกิจกรรมในกลุ่มได้นะครับผมโอ้โหวันนี้บีก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้บีด้วยนะครับผมบีจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะบอกครับผมวันนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ